วันนี้เจออีกเคสหนึ่งนะครับ อีกของท่านหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องโดนยึดเครื่องมือ เคสนี้โดนยึดเครื่องมือเฉพาะโฆษณาในสตรีม เหตุผลคือเอาคลิปที่มีความยาวไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ไปลงในคลิปรีว หลังจากนั้นในวันเดียวกัน ก็เอาคลิปเดียวกันนั้นไปลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งตัวเองนั้นผ่านโฆษณาในสตรีมแล้ว ระบบก็แจ้งเตือนมาว่าเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองหรือดัดแปลงเพียงบางส่วน นี่คือเรื่องของการที่ท่านลงคลิปเดียวกันในคลิปรีวไปแล้ว แล้วเอามาลงใน ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ สำหรับเป็นคลิปยาวนะครับ แล้วก็ท่านผ่านโฆษณาในสตรีมแล้ว สุดท้ายก็โดนยึดเครื่องมือนะครับ อาจจะจากความหลงลืมความเข้าใจผิดความไม่รู้ใดๆก็ตามนะครับ ฝากไว้คลิปใดคลิปหนึ่งลงได้อย่างเดียว ถ้าท่านลงเป็นคลิปยาวระบบบอกให้ตัดเป็นคลิปรีวอย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปนะครับว่าไม่แนะนำแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าลงคลิปรีวแล้ว อย่าเอามาลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่อีกนะครับ ไม่งั้นจะโดนยึดเครื่องมืออย่างแน่นอน สวัสดีครับ